出さないといけない雰囲気だしな。に。影分身の使い方、タイミングうまくなっちゃって。まだスタートは行ってないだろう。よーい、スタート。いるいる。あの頃とは大違いだな。
BoomSteiger
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง Unbox รีวิวงานปั้น MH Studio นะครับ Hateke Kakashi นะครับ อันนี้ก็คือรอบๆกล่องน้ำตาลก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีชื่อมีสัญลักษณ์ค่าย แล้วก็ เขียนว่า เอ็ม เอช ศูนย์ศูนย์ห้านั่นเอง ก็น่าจะเป็นตัวที่ห้าของค่ายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลายหน้าผาที่มีโอกาเงะยืนกันเจ็ดตัวนะครับ อืม อันนี้ก็ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แล้วก็จะแกะไปพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละครับลุ้นเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ดองไว้นานแล้วครับ เป็นปีละ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เปิดออกมา ก็จะเจอ ตัวนี้ครับ MH Studio นะครับ ก็เป็น ใบ Certificate อะไรประมาณนี้ครับ Hateke Kakashi เป็นสีม่วงนะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือใบเขาอะ ซองเซิงดูดีหมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีความพิเศษแตกต่างจากตัวอื่นยังไงนะครับ จากจากค่ายอื่นเนี่ยคือมีป้ายอะคริลิกให้เลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้ถูกด้วย
A few moments later.
อันนี้ก็เป็นกล่องโฟมด้านในแล้ว ก็ MH Studio นะครับ ผมว่าเราเอามันนอนลงดีกว่า จริงๆแล้วมันคือเขาเรียกว่างานปั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าใช้เรซินทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมแอบส่องก่อนว่า ตรงนี้โอเค ด้านนี้เลยครับ เอาง่ายๆคือหลังจากนี้เวลาค่ายนี้นะไม่รู้ค่ายอื่นเป็นนี้หรือเปล่า ก็ เวลายกกล่องโฟมมาก็คือ ดู ด้านนี้น่าจะเป็นด้านที่เราควรจะตัดแล้วก็ยกมันขึ้นมานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลย ก็จะมีเท่าที่ดูจะมีสอง act นะครับ ก็เป็นท่าที่ถือดาบมือซ้ายครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็นท่า part effect นะครับ ท่าน่าจะเป็นพันปักษานะครับ ใน ที่ตอน pre ผมจำได้ว่ามันมีสองเวอร์ชันคือมีสองสีนะครับ มีสี ฟ้ากับสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันสีม่วงนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแยกกันทีละชิ้นเลยเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็แบบชัดๆเลยอันนี้ก็เป็นฐานครับ มีน้ำหนักถ้าเทียบกับตัวมินาโตะ ท่านผู้ชมเคยดูของตัวที่แล้วของผมนะ ที่เป็นมินาโตะก็จะรู้ว่าฐานที่นี้ดูใหญ่กว่าพอสมควรนะครับ ตัวที่ ศูนย์สี่แปด Hateke Kakashi นะครับ ก็ลิขสิทธิ์ของเขา แล้วก็ตัวเนี้ยผมติดอยู่แบบติดมากเลยอะรู้สึกแบบทำไมถึงไม่ทำหน้าปิดตามาข้างหนึ่งเนาะทำเปิดตามาทำไมทั้งคู่อะไรเงี้ย ก็ติดตรงนี้อีกนิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นอื่นๆกันอีกนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนขาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษตรงนี้ในนี้น่าจะมีเหล็กดูดอยู่ ผมคิดว่านะ มันเลยหนักด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบปักฐานลงไปนะครับ นี่ก็สวยดี ก็ดูเนี่ยมีรอยขนมงขนแมวบ้างนิดนิดหน่อยๆครับ ไม่ได้ติดอะไร ต่อไปก็เป็น act แรกเขาก็เป็น act ที่เขาไม่มีเนตรวงแหวนแล้วเนาะเนี่ยครับ น่าจะเป็นหลังจากที่เป็นโอคาเงะแล้ว หน้านี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ รู้สึกมัน ไม่ค่อยสวยหูกลางๆอย่างไรไม่รู้ครับ ก็เนี่ยครับ แล้วเขาก็จะมีแบบใส่กับอันนี้ได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ act ของเขาเนี่ยครับ ข้างหลังก็ไม่ได้มีอะไร ตรงนี้เหมือนกันเดะเลยครับทั้งคู่ทั้งสองตัวถือดาบ อืม แล้วก็โชคดีที่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ อยู่ในกล่องมาเป็น <laughs> เป็นปีละ อืม ประมาณนี้ครับ อืม สำหรับ act นี้เนาะ ถ้าถามว่าผมชอบ act ไหน ผมชอบ act นี้มากกว่าครับ act ที่มีวงแหวน ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าใส่ชุดโอคาเงะชุดนี้แล้วเขาไม่มีตานี้แล้วนะ แอบ spoil ไปนิดนึงเนาะเนี่ย อืม สวยดี เป็นตาที่อยู่กับของโอบิโตะอะเนาะ อืม สวยดี ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าเนตรอะไรนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน อืม ตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็นท่าพันปักษาเขานะครับ เป็นสีม่วง อืม เวอร์ชันที่ผมซื้อมาเนาะ แล้วก็นี้เป็นแบบเหมือนแบบ action ที่เขาแบบกำลังจะใช้เนตร อืม ข้างหลังเหมือนกันครับ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยคือตัวนี้มีค่อนข้างมีน้ำหนักยกดีๆนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยผมว่ามันหักได้นะ แต่ว่ามันเป็นพลาสติกที่แบบยืดหยุ่นนิดนึง ก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายครับ ก็ระวังนิดนึงครับ เวลาต่อผม <laughs> ผมว่าคนเล่นงานปั้นน่าจะรู้แล้วนะว่ามันอาจจะต้องระวังมันนิดนึง ร่วงไปนี้ไม่ต้องสืบเลยครับ ซ่อมล้วนๆ อืม ก็ประมาณนี้ครับผม คะแนนที่ผมให้ก็ แปดเต็มสิบนะครับ ก็จริงๆแล้วมัน ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นที่มี part effect เยอะๆอันนี้จากค่ายอื่นผมก็เห็นว่ามันมันราคาอยู่ที่กลางๆนะครับ ไม่ได้ถูกมากอะไรขนาดนั้น แล้วก็อาจจะโชคดีด้วยมั้งครับที่ไม่มีตำหนิอะไรเลย มีแหละครับ แต่ว่ามันเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบชัดเจนอะไรขนาดนั้น แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งผมที่ผมได้มาก็คือเป็นตัว Naruto ครับแต่ว่ามีผ้าคลุมที่ผมขัดใจมากเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวมีเปรียบเทียบกับงาน recast ให้ด้วยนะว่าหน้าตามันถ้าเทียบกับตัว recast เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนยังไง ก็อันนี้ผมฝาก Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าเออแบบอยากดูอะไรอยากให้ผมไปรีวิวอะไรก็ฝากช่วยกันติดตามด้วยนะโอเคครับงั้นก็สวัสดีครับ